สวัสดีครับ มาพบกันในรายการฉลามเล่าเรื่องกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย คุณผู้ชมกินข้าวเช้ากัน คุณผู้เช้าไม่ใช่สิ ขออภัยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมกินข้าวเช้ากันยังครับ คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปด้วยนะครับอ่ะเริ่มกันเลย วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์อยุธยา อยุธยาจบไปละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์การกอบกู้เอกราชอยุธยา และเริ่มสมัยธนบุรีทันทีนะครับ อันนี้ไม่ได้มาเล่าประวัติ อันนี้ไม่ได้มาเล่า อันนี้ไม่ได้มาเล่าวิชาประวัติศาสตร์นะคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้มาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เฉยๆในฉบับของผมเพื่อทำให้คุณผู้ชมสนุกสนานและได้ความรู้นะครับผมไปกันเลยครับ โดยประวัติศาสตร์ ธนบุรีเนี่ยเริ่มต้นที่ต้องย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาตอนปลายนะผมโดยผู้ที่ว่าเป็นคนปกครองธนบุรีนะผมและทำให้ธนบุรีเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับผมโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ท่านเนี่ยเกิดในสมัย ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในกรุงศรีอยุธยา นะผมซึ่งรัชกาลที่หนึ่งหรือสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับผม ก็เกิดในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเช่นเดียวกับพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะผมโดยพระเจ้าตากสินมหาราชหนมมีนามเดิมว่าสินส่วนรัชกาลที่หนึ่งพระองค์มีนามเดิมว่าทองด้วงนะครับ ซึ่งสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกกับพระเจ้าตากสินมหาราชก็กอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยของเรานะผมหลังจากที่กรุงศรีอยุธยา แตกเมื่อปีพุทธศักราช 2310 นะครับผมแต่ว่าพระเจ้าตากสินมหาราช กับพระยามหากษัตริย์ศึก พระองค์ทั้งสองท่านได้ทำการ หลบหนีออกมาจากกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะแตก ก่อนที่จะเสียเอกราชให้กับพม่านะครับในตอนนั้นเนี่ยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยหลังจากที่แตกไปพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงไปรวบรวมกำลังพลและหลังจากนั้นก็ทำการเข้าตีเมืองระยอง หลังจากที่ตีเมืองระยองเสร็จก็เข้าตีเมืองจันทบุรีหรือในตอนนั้นเรียกว่าจันทบูรเพราะว่าจันทบุรีเป็นเมืองที่ส่ง เพราะว่าจันทบุรีเป็นเมืองที่ว่ามีทางออกทางทะเลเยอะหนม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าตากสินมหาราชหนมจึงได้ทำการยกกองทัพไปตีจันทบุรีได้สำเร็จไหมก็สำเร็จนะผมแต่กว่าจะสำเร็จเนี่ยหนมทหารทุกๆนายเนี่ยก็ไม่มีกำลังใจในการสู้รบพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ จึงพูดว่า ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่สามารถตีจันทบูรให้แตกภายในวันนี้ได้ ก็อดข้าว ตายกันทั้งกองทัพนี่แหละ และหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าตากสินมหาราชก็บอกว่าให้ทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงให้เสร็จทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปเลยหลังจากที่กินข้าวเสร็จเราจะไปกินข้าวเช้าที่เมืองจันทบูรณ์เลยทำให้ทหารทุกคนเกิดความฮึดสู้และหลังจากนั้นก็ทำการกินข้าวเสร็จแล้วได้ทำการทุบหม้อข้าวหม้อแกงจนพังไปหมดหนมส่วนพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทำการจัดกองทัพบุกตีจันทบูรณ์จนสำเร็จนั่นเองนะผมโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังจากที่ตีจันทบุรีได้สำเร็จท่านเนี่ยก็ทำการยกกองทัพไปทางเรือไปที่กรุงศรีอยุธยาที่ค่ายพม่าโพสามต้นที่มีซุกี้พนายกองดูแลอยู่จนสามารถตีแตกได้สำเร็จนะผมซุกี้พนายกองที่ต่อสู้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะผมสุดท้ายนะผมเอาไม่อยู่เขาเนี่ยเลยหนีไปนะผมและหลังจากนั้นนะผมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะผม นะครับพระองค์เนี่ยก็ทรงตั้งเมืองธนบุรีขึ้นมาเป็นราชธานีเมืองหลวงใหม่แห่งชนชาติไทย แทนกรุงศรีอยุธยาที่เสียหายเกินที่จะซ่อมได้นะผมเลยทำให้พระเจ้าตากสินตัดสินใจจะใช้ธนบุรีเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยต่อไปนะผมโดยใช้เวลาประมาณ15ปีธนบุรีก็ แบบธนบุรีก็แบบ ธนบุรีก็แบบ15ปีผ่านไปก็ถูกเปลี่ยนเป็นรัตนโกสินทร์แทนโดยคนที่เปลี่ยนก็คือสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกหรือว่า รัชกาลที่1นั่นเองโดยสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกหรือรัชกาลที่1หรือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระองค์ได้ทำการเปลี่ยนเมืองหลวงจากธนบุรีไปสู่รัตนโกสินทร์หลังจากที่ธนบุรีเป็นเมืองหลวงของไทยได้15ปี และสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกพระองค์ก็ทรงประหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระยาพิชัยดาบหัก ให้ แบบจากไปทั้งคู่นะผมเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ทำสงครามมาเยอะเลยไม่สามารถดูแลบ้านเมืองต่อได้เลยทำให้สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกหรือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชท่านได้สั่งประหารพระเจ้าตากสินกับหลวงพิชัยอาสาดาบหักไปนั่นเองนะผมหรือหลวงพิชัยอาสานั่นแหละนะครับและหลังจากนั้นผมหลังจากที่ พระพุทธยอดฟ้าพระองค์ได้ทำการปราบ ปรามพระองค์ได้ทำการแบบปราบปราม แบบหลังจากที่พระองค์เนี่ยได้ทำการปราบปรามก็คือเอาง่ายๆเลยหลังจากที่ประหารพระเจ้าตากสินกับหลวงพิชัยดาบหักไปแล้วพระองค์แก้มการสถาปนากรุงเทพมหานครหรือในตอนนั้นเรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ทำศึกสงครามกับพม่าที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพซึ่งพม่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถูกปกครองด้วยกษัตริย์ที่มีชื่อว่าพระเจ้าประดุม นะผมแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถตีรัตนโกสินทร์แตกได้ก็ต้องยกทัพกลับไปนะครับผมซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมขอพูดอะไรตรงนี้ก่อนนะครับว่าสมัยธนบุรีเนี่ยก็มีสงครามกับพม่าแต่ก็ธนบุรีก็ไม่ได้เสียเอกราชให้กับพม่าเหมือนในกรุงศรีอโยธยานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย พระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงกอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยได้แล้ว แล้วยังสามารถทรงแบบพระองค์เนี่ยทรงใช้พระปรีชาสามารถส่งกองทัพไปยึด ไม่ใช่ไปยึดติดเรียกว่าไปแบบปราบก๊กแก๊งต่างๆ ที่ว่าแบบพอกรุงศรีอยุธยามันแตกก็คือก็จะเกิดเป็นก๊กแก๊งต่างๆหนมใครๆเขาก็อยากเป็นพระมหากษัตริย์หนมก็ตั้งเป็นก๊กนู้นก๊กนี้หนมพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์เนี่ยก็ต้องยกกองทัพไปปราบหนมไปปราบปรามให้มันแบบสงบลงหนมให้บ้านเมืองเนี่ยมันกลับมาเป็นปึกแผ่นนะผมหลังจากนั้นเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะผมพระองค์เนี่ยนะผมก็ทำสงครามกับพม่าอยู่หลายครั้งแต่สุดท้ายก็สามารถแบบ ให้บ้านเมืองเนี่ยรอดจากการตกเป็นเอกราชก็ คือพระเจ้าตากสินมหาราช ในสมัยธนบุรีเนี่ยท่านก็ยังทำสงครามกับพม่าอยู่นะผมแต่ว่าสุดท้ายพระเจ้าตากสินมหาราชก็สามารถทำแบบเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมคือสมัยธนบุรีของพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะผมจะมีการต่อสู้กับพม่าแล้วก็ พม่าเนี่ยก็ไม่สามารถตีธนบุรีได้แตกหนมเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าเอาแน่ๆเอาง่ายๆคุณผู้ชมสมัยธนบุรีนะผม นะครับพระเจ้าตากสิน มหาราชท่านเนี่ยได้ทำการแบบ ท่านเนี่ยได้ทำการแบบปกป้อง เอกราชของบ้านเมืองประเทศไทยไว้ได้ในตอนที่พม่ามาต่อสู้กับอาณาจักรของพระองค์อย่างธนบุรีก็สามารถปกป้องเอกราชของประเทศไทยไว้ได้นะผมจบสวัสดีครับ